หาดูขี้วัวกันค่ะขี้วัวขี้วัวมาใส่สวนขี้ไก่ก็มีแล้วแต่ว่าแม่บ้านอยากเปลี่ยนเป็นขี้วัวมัง่งอันนี้ดีจังเลยขี้ัวขี้ัวมากับกลิ่นค่ะฮะ No I don't want ชุก y e ต h วัน o าวอ o ้โู้ยเหม็นจริงๆเฮ้ c แค่ f ูฮันนี่มีทั้งขี้แพะขี้แกะขี้ไก่มีสารพัดขี้เลยค่ะโอ้ยแค่ฟูฮันนี่ดัลลิง this one got o e อ หนึ่วเด็ดแลตโอเค a อเคั่นก็พอโอ h ค t ่ n ก็พอโอ a คนั่ o โอเ t นั่นออเนี่น้็ยอโอเคห่นม็พอโอเคนเหรียญ ช็อปนี้เป็นช็อปที่พอบานชอบมากคุณผู้ชายจะชอบแบบนี้ค่ะซ่อมบ้านทาสีมีสารพัดทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบเออ You don't know what you want, honey. What pole? What? Where are you going to put the pawn? Huh? now where are you going to put the pole what about a pole like that i can't use this so not this pole honey no, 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 like the flat one. what about this way darling it's over there สุด over there สุด over there honey เสียวเหมือนกันนะกลัวมันหล่นพ่อบ้านจะมาซื้อไม้ที่แกต้องการท่ะมันไม่มีเลยนี้ก็เลยไม่ได้ ไต่ตขี้วัวสองถุกเหม็นมากก <g ül> ็สายไป <g ül> เอาไปใส่สวนนี่เพื่อนไม่จะรู้จะเหม็นไปหาเพื่อนบ้านหรือเปล่ายังดีที่เอาเทเลอร์มาค่ะไม่งั้นก็เหม็นในรถแน่ๆแ,แ,แต่ถ้าโอ้ดาเล็งยูนิตทุกคลินโอ้มายกูเนส เอาใบไม้ทิ้งไว้นานแล้วมันเน่าใส่แล้วยวต้องไปล้างรถแค่โทรี่ก็จะเอาไม่อยู่แล้ว กันค่ะแล้วเข้าบ้านกัน